สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาเพื่อนๆมากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้ะ ซาวน้ำปลาร้านัวๆข้นๆ พร้อมแล้วไปแซ่บๆนำกันเลยจ้า
มาจ้า มานี่เป่งน้ำขนมจีน ซิมน้ำก่อน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าใส่ลูกชิ้นปลา มาเด้อบัดนี้แซ่บๆนำกัน หิว ผักก็มี หัวปีซอย ถั่วพู กะหล่ำซอยจ้ะ เท่าที่มี อืม เอาคำนี้ เอาคำนี้ อืม แล้วยังกินกันเนาะ ปลาร้าซาวนี่เฮ็ดง่ายที่สุดค่ะ ถ้าอยากกินขนมจีนคือจัดปลาร้าซาวเลย ใส่กระชายมานำ ยำถือกระชายหอมห่วยๆ เป็นเส้นสดเนาะค่ะ เส้นก็สิขาด คลอแคแลเนี่ย เส้นสด อืม ขออภัย ใส่ช้อนหน่อยจ้ะ เส้นมันขาด บ่ถนัดใช้มือ เอาแบบถนัดไผถนัดมัน มักไผมักมัน ลากันด้วยลูกชิ้น